อ่าสวัสดีครับ อยู่กับผมนาย notynote นะฮะ กับไผ่แฟโฟเซนนะครับ ในเซิร์ฟ Staygrean's Minecraft นะครับ เซิร์ฟที่ยังยืนยันนะฮะว่าหลอกแดกอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับผม
ยชยช
ไม่มี ไม่มีใครจะหลอกแดกได้เท่าเราแล้วนะฮะ เพราะว่าเก็บตังค์นะฮะ แพงที่สุดแล้วเสือกเก็บเป็นรายเดือนด้วยนะครับ แพงกว่าชาวบ้านเขายังเสือกจะเก็บเป็นรายเดือนด้วยนะฮะ ชัดเจนมากนะฮะ เซิร์ฟเรา
ดีออกครับ
เอ
<laughs> ดีออกครับเก็บรายเดือนนะดีออกฮะ
อ ครับ สุดยอดของความหลอกแดกนะครับ เต็มที่เลยนะฮะ วันนี้ครับเราจะมาเล่นกิจกรรมที่เรียกได้ว่าเป็นตัว เดี๋ยวก่อนนะ ทำไม texture pack กูเป็นอันนี้วะ เดี๋ยวก่อนกูเปลี่ยน texture pack แป๊บ อ่า ที่เรียกได้ว่าเป็นตัวที่เราเล่นกันแรกๆเลยนะ ของกิจกรรมแบบ เอ่อ เล็กๆกันนะครับ ไม่ใช่กิจกรรมใหญ่มากนะครับ ซึ่งนั่นก็คือกิจกรรม จริงๆมันเรียกว่าเก้าอี้ดนตรีนะ แต่หลังๆเนี่ยผมเรียกว่าทุบบล็อกนะ ไม่รู้ว่าไอ้เก้าอี้ดนตรีนี่มาจากไหนเหมือนกันนะครับ กติกาง่ายๆครับเดี๋ยวพอบอกว่าให้เดินได้นะครับ ทุกคนก็จะเดินนะครับ ขึ้นไปได้นะฮะ เดินไปอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วพอบอกว่าให้หยุดปุ๊บ ทุกคนต้องยืนอยู่กับที่นะฮะ แล้วผมจะเริ่มทำการทุบบล็อก เริ่มจากสี่บล็อกก่อนนะฮะ แล้วก็ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ตามอารมณ์ผมนั่นเองนะครับ อ่า ถ้าเกิดใครหลุดจากเกมระหว่างที่รอหรืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ถือว่าจะอดเล่นนั่นเองนะครับ แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าเกิดใครเดินก็จะโดนฆ่ากลับไปนั่นเองนะครับ ฉะนั้นก็ระวังด้วยนะฮะ โดยผมจะทำการปิดชื่อนะ ผมจะไม่เห็นชื่อพวกคุณนะครับ ชึบ นะฮะ เราเล่นรอบเดียวนะ วันนี้เราเล่นกันขำๆรอบเดียวนะครับ ใครเข้ามาไม่ทันต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะฮะ ปิดชื่อรอบเดียวปุ๊บ เรียบร้อยนะฮะ อย่างนี้นะฮะ ใครพิมพ์เนี่ยผมก็จะเห็นพวกเขานะครับ อันนั้นก็ระวังตัวเองกันละกันนะฮะ โอเค ของรางวัลนี่เรายังไม่บอกนะฮะว่าเป็นอะไรนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเห็นใครเพิ่งล็อกอินเข้ามาหรืออะไรอย่างเงี้ย เข้ามาอยู่ในสนามบอกด้วยนะ ผมจะได้ทำการเตะหรือว่าสปาวกลับไปนะครับ จะได้ไม่เสียเปรียบได้เปรียบกันเนาะ โอเค ไผ่ฝากดูด้วยนะครับ
ครัช
เตรียมตัวนะครับ วิ่งครับ อ่า ทุกคนวิ่งได้ครับ
ตำแต่รำแต่แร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 รำตำแต่รับแต่รับแต่รับแต่หยุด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 
อ่าหยุดแล้ว หยุดแล้ว หยุดแล้วใครเดิน ใครเดินเปล่า
โอเคโอเคทุบเลยทุบเลยทุบเลย
อ่า โอเคครับ สี่บล็อกแรกที่ผมจะทุบนะครับ หนึ่งครับ เดี๋ยวผม slash v ก่อน เดี๋ยวมันเห็นผม สองครับ แหม เห็นแล้วแหละ ไอเนี่ย ไม่น่าจะรอดนะเนี่ย คนเนี้ย ชื่ออะไรอ่ะ
พัสบอย
โอ้ ไปเลย เออ เรียบร้อยครับ คนแรกครับ ไปเรียบร้อยแล้วฮะ เออ โอเคครับ วิ่งครับ ชึบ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 
เกิดมาเป็นวานิพบเนจรหยุดครับ
ไอ้ถามหน่อยดิวันนี้วันอะไรเหรอ
หยุด หยุดหยุดวันวันอังคารนะ
ฮะอ๋อโอเคโอเคโปรโมชั่นเราหมดวันไหนนะในเซิร์ฟมีใครรู้ป่ะ มีไหม อ๋อกูเห็น bubble chat แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุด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 
เออโอเคนะครับทุบแล้วครับหนึ่งครับสองครับ <laughs> สามครับ สี่ครับโอเค
ไม่ร่วงอ่ะ
ไม่ล่วงยังได้อยู่อันนี้ถ้าเกิดทุบอันนี้ออกอ่ะไม่ล่วงก็โอเคครับ สี่อันนะครับ ล่วงไปสองคนใครล่วงครับเมื่อกี้ เมื่อกี้ใครล่วง
แคท แคทร่วงอ่ะใครร่วง
<laughs> แคทกับเดวิลเลยครับเอาครับเชิญต่อครับวิ่งครับ
ห้า
ห้า
สี่สามสองหนึ่งหยุดครับ
ผมเห็นเขาว่าไม่เข้า ที เอส อ่ะครับ เออ หนึ่งครับ โอ้โหเป็นหมูคณะครับ ยังไงก็โดน
ไป ไปไป
ไปหมดจะไปโอ้โห ออมสินไม่ล่วงเหรอวะ อ๋อไม่ล่วงก็โอเค ไม่ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย มันลอยวะ
มันแหลก
เออร่วงมาแล้ว
อ้าวนั้นไผ่เอาเขาลงทำไมอ่ะแย่มาก
วิ่งไงไม่ยอมอยู่กับที่ไงวิ่งอยู่นั่นแหละ
อ๋อโอเคเมื่อกี้ใครบ้างครับ โดนกันเป็นหมู่คณะฮะเท่าที่รู้ นี่ไงชัดเจนนะฮะแต่ละคน
ว้า ไอ้มอสไอ้มอส
ออมสินหลุดเหรออ่าเดี๋ยวก่อน spawn ออมสินกลับให้หน่อยครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเข้ามา spawn เขากลับนะ โอเคครับ วิ่งครับ เออไม่เข้า ที เอส เหรอ <laughs> ชัดเจนนะฮะ
หยุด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 
เออ
เนี่ยเออหยุดหยุด
ผมเอาริมริมบ้างดีกว่า หนึ่งครับอุ้ยไม่เจอใครเลยเว้ย สองครับเอ้ยเจอแล้วสามครับ มันจะล่วงมาวะ
ไม่ล่วงไม่ล่วงอยู่ตรงกลาง
ไม่ล่วงเออรอดไปเลยครับผม โอเค วิ่งครับ รอบต่อไปผมจะทุบหกบล็อกแล้วนะฮะ
เฮ็ดเก้
ตอนนี้มีคนออนอยู่กี่คนเนี่ย
สาม
แปดสิบ
สอง หนึ่งหยุด
เอ้ยเห็น bubble chat แล้ว แอล โอ แอล เลยอยากเล่นมากไปเลยพาไป Summoner Rift เลยนะฮะ
บาย
สี่ ห้าไปไปด้วยคนนี้ไปด้วยนั่นแหละครับอาคาเซียกับใครวะ อีกคนหนึ่งใครวะ โกโก้นะฮะไปฮะ Summoner Rift เลยครับเชิญฮะตามสะดวกเลยนะฮะ วิ่งครับ เออ
สาม สองหนึ่งหยุดครับ
ผมเอามุมนี้บ้างดีกว่าผมรู้สึกว่ามุมนี้ต้องมีอะไรดีนี่ไงชัดเจนสอง
โอ้ ยโอ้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 ย
สาม สี่
โอ้ย
ห้าหกไป
โอ้ยพี่พี่น่าจะเอาแต่อีกด้านซ้ายด้านขวา
ใครวะ
ล้านอะไอหัวเขียวอะล้านอะ
ไอ้ รัฐยุรัฐยุทุมีเหรอปล่อยมันไปปล่อยมันไปเดือนนี้มันสนับสนุนเยอะเราต้องปล่อย นะฮะ
อ๋อเหรอ
เออนากามูระกับใครเมื่อกี้ ใครวะ ไปแล้ว ออมสินสเปากับยังคาเปล่าเหรอแสดงความเสียใจด้วยนะจ๊ะเชิญวิ่งต่อครับ สาม สอง หนึ่ง หยุดครับ
หยุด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 
มีคนยืนบล็อกขาวด้วยเหรอ เมื่อกี้
อ่า
ไม่เป็นไรผมเห็นคุณแล้ว อ่าหวัดดีนี่ไงโดนแล้ว จึ๊บ โอ้โหวันนี้คนแม่งเยอะไว้แต่ว่าไม่ทันเว้ย อดเลยนะฮะโอ้โหรอดไปได้ โอเคครับเชิญวิ่งต่อครับ รอบเดียวรอบเดียว
ห้าสี่สามสองหนึ่งหยุดครับหยุดครับหยุดครับ
หนึ่งโอ้โหชัดเจนสองสาม สี่ ห้าหกนะฮะเต็มเต็มนะครับผมใครอะ ทีซ่าซ่านะครับ เซลบอลกับ พี พี อี แซด นะฮะ เอออ้าว คนชื่ออะไรนะ เอฟ สาม แอล ไอ ใช่ป่ะ ขยับกลับไปเลยนะฮะ ไปวิ่งครับ ไอ้มองอยู่นี่ไอ้มองอยู่นี่ เอ๊ะเห็นไอ้มองเห็นไอ้มอง
เอ้ย ไม่ไม่มองมองล่วงไปแล้วพี่
อ๋อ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 มาช่วยดูใช่ไหม
หยุดครับหยุดครับหยุดครับหยุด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 เลยหยุดเลย
สาม สอง หนึ่ง หยุดเออ เอาตรงนี้แล้วกันหนึ่งครับมีใครไหมโอ้เจอแล้วนี่โอ้สกินฟุ้งฟิงก็ด้วยล่วงไปก่อนนะฮะ ขอคนนี้ไปคนละกันนะฮะ แล้วเอานี่ไปคนด้วยอ่าชัดเจน
ได้เยอะได้เยอะเรามีได้เยอะ
เออ เอาครับ มีใครบ้างอะ แพทซ่าเรียวไลท์ใครวะ อีกคนน่ะ หายไปแล้วเอาวิ่งครับเชิญครับ
ห้าสี่สาม สอง หนึ่ง หยุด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 
รอบนี้แปดอันนะครับ
เยดเก้แปดอัน
หนึ่งครับสองสามสี่
อุ้ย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 
ห้า หกเจ็ด อุ้ยแปดใครวะอดัมแม่งรอดรอดไปได้ไงเนี่ยแย่มากนะฮะ ไป เชิญต่อครับ วิ่งครับให้ไว
ห้า สี่ สาม สองหนึ่งหยุดครับ
หยุดครับฮ่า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 หัวเราะเหรอหัวเราะเหรออดัมหัวเราะเหรออดัม ล่วงไปยังเฮ้ยไอ้นี่ขยับขยับขยับส่งกลับเลย
เฮ้ย ลงไปเลยลงไปเลย
เมื่อกี้ทุบไปสี่ห้าหก เจ็ด แปดตู้ไม่ล่วงเว้ย
โอ้ไม่ล่วงเว้ย
เออ เอาครับเชิญครับฮ่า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 ไงอดัมเรียบร้อยเลยอดัมเป็นไง รู้สึกตื้นตันใจไหม
ต้องบอกว่าเราเราตั้งแต่เรามีแชทบับเบิ้ลนี่แหละเงิบขึ้นเยอะเลยนะเดี๋ยว
สาม สองหนึ่ง หยุดครับ หนึ่งครับสองสามนี่ล่วงแล้วนะครับยังไงก็ล่วงเนี่ย ล่วงครับ สี่ห้าหกเจ็ดอุ๊ย พอดีเลยอ่ะใครเนี่ย โอ้ แปดพอดี โอ้โหเกือบรอดแล้ว เอาครับเชิญครับวิ่งครับ ไอ้คนพูดเสียวเนี่ยเห็นแล้ว เล็งแล้ว
อ่าอ่าอ่าสามสองหนึ่งหยุดฮะ
อ่าโดนหนึ่ง สองสามเสียวไหมสี่สี่แล้ว
โอ้ยเต็มเลยนะนะ
ห้า หก เจ็ด แปดไม่ล่วงใครวะ บัตเทพบัตเทพ
เอารอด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 
เออเออ อะไรแม็กคุงไม่ร้องไม่ร้อง
อ่า วิ่ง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 
อยากกินแมวอยากกินแมวเหลือเกิน
ห้า สี่สามสองหนึ่งหยุดครับ
เหลืออีกเอ่อรอบนี้สิบอันนะครับสิบบล็อก หนึ่งครับโอ้โหสองสามสี่โอ้แมวเขียวห้าโอ้อร่อยโอ้ย
perfectly perfectly ไปแล้ว
เอ้ยห้าเมื่อกี้จะเปิดดูชื่อลืมไปเปิดแล้วมันมีแมปขึ้นไม่เป็นไรไม่ถือ โอ้ นี่ใครอ่ะ ฮะ เจ็บโอ้ยไม่ถึงแล้วใครแม่งรอดชีวิตไปได้วะเนี่ย ไอติมครับไอติม
<laughs>
เออ perfectly ล่วงไปแล้วนะฮะแมวนะฮะ ไปครับเชิญครับต่อครับวิ่งครับ ห้า สี่สามสองหนึ่ง มีบอกพื้นที่กลางเยอะกลางเยอะ ล่วงไปก่อนเลยสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า
โอ้โห
สิบอืมใครโดนบ้างครับเมื่อกี้ฮะ ใครโดนบ้างวราวุธ ใครใครบอกกลางเยอะคอฟฟี่เหรอ่ะ กลางเยอะไหม
เยอะเยอะเยอะอยู่เยอะอยู่
เออ
เยอะจริงเยอะจริง
โอเคครับวิ่งครับ
สิบเอ้ยห้า สี่สามสอง หนึ่งหยุดครับ
หนึ่งครับสองสามไปแล้วหนึ่งสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า สิบ อืมเรียบร้อยครับ ใครตกมั่งเมื่อกี้อดัมอดัมล่วงแล้วเหรอล่วงนานนี่ไอติม
ไอติม
เดดคิลเลอร์ไปเอิร์นแคตติ้งไปอ่ะครับ
วิ่งครับวิ่งครับ
วิ่งครับวิ่งครับวิ่งครับ
ห้า สี่สามสอง หนึ่ง หยุดครับ
ผมเห็นห้า
อย่าโยนบล็อกขาวนะจ๊ะ
ผมเห็นห้าห้าห้าเนี่ยหนึ่งครับสองครับ
อุ้ยเป็นเป็นฝูงอ่ะเป็นดงอ่ะ
สามครับสี่สี่ครับ ห้าหกเจ็ด ต้องล่วงแล้วสองคนเนี้ย แปดครับ อุ้ย ผมเห็น แมวแดงแต่เอามันลงไม่ได้ สิบครับโอเค ล่วงไป แคทไอ้แคทกลับขึ้นไปแล้วเหรอวะแคทตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ ฮะ กลับมาไงแคท
หลุดหลุดหลุด
โอเคโอเค อ่ะครับ วิ่งครับ
ห้าสี่สามสอง หนึ่งหยุดครับ
ตรงนี้แล้วกัน หนึ่งครับสอง สามแมวแดงว่ะ สี่แมวแดงชื่ออะไรอ่ะ ห้า
บาสเทพบาสเทพ
หกเจ็ดแปด เก้า สิบ
ใบ
<laughs>
ใบ
ไม่น่ารอดบาสนะฮะ ง่ายๆชิวๆนะฮะ
อยากจะบอกว่าแมวเขียวอยู่ตรงไอ้สี่บล็อกที่เหลือนั่นนะพี่
ไป เชิญครับเอาเลยครับ
ห้า สี่ สามสองหนึ่งหยุดครับ
ผมเดาว่าต้องอยู่นี่ หนึ่งเอ้ยยังไม่ถึงหนึ่งสองสามสี่ห้าไปแล้ว
อุ้ยโอ้ยแคทมาแล้วทีบีกลับก่อน
หกเจ็ด แปดเก้าสิบอ่า เอาครับ วิ่งได้ครับ
ห้า
รอบต่อไปสิบสี่บล็อกนะครับ
สี่ สาม สอง หนึ่ง หยุดครับ
สิบสี่บล็อกนะครับ
อะไรอีอีข่าวดีว่า
หนึ่งสองไปเลยลงเลยสองคน ใครวะเนี่ย ใครอะ ไม่ตก สองนะ สามสี่ห้าหก
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอให้มันเข้ามาก่อน
เฮ้ยใครพิมพ์ตรงนี้อ๋อไม่ใช่ เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง อีกสองบล็อก สิบสาม สิบสี่เออ เหลือกี่คนน่ะขอขึ้นไปดูหน่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดแปดบล็อกเลยไหม
อ่ะแปดบล็อกเลยครับยืนคนละบล็อกเลยครับ ไม่ไม่ไกลหน่อยทำทำเป็นมุมดิทำเป็นมุมนี่ผ่ายมา อ่ะหนึ่งอันสอง สาม เนี่ยมุมนี้ ห้า หก เจ็ด แปดที่เหลือใส่ขาวมาเลยไผ่ เฮ้ยอย่าเพิ่งเดินให้ผมเห็นดิ จะเดินให้ผมเห็นทำไม
ไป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 วิ่งไปวิ่งสลงสลับอะไรให้เสร็จก่อนไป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 
เออเออเออโอเค
โอเคครับจองที่ครับจับจองที่ครับจับจองที่ครับเร็วครับเร็วครับจับจองที่ครับ
สาม แล้วนะ
เฮ้ยเออโอเคโอเคโอเคฮะพร้อมหมดแล้วพร้อมหมดแล้วพร้อมหมดแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ผมไปเผลอเปิดแมปอะวิ่งทีวิ่งที
เอาวิ่งอีกรอบครับสลับสลับอีกรอบครับ เฮ้ยลุงเต้ยังอยู่อ่ะพี่
จะมีได้ห้ารางวัลเลยนะครับ
เย้เค
อ่า เดี๋ยวจดชื่อให้ด้วยนะคนไหนบ้างนะ ที่ไผ่จดด้วยนะเดี๋ยวพี่จำไม่ได้
ได้ครับ
นะครับ อ่าผมจะบอกนะครับ อ่ารางวัลแรกนะครับคือคนที่โดนคนที่ เท่าไหร่นะคนที่สี่ใช่ปะคือห้าคนสุดท้ายอ่ะ พอเหลือห้าคนสุดท้ายเออเดี๋ยวเดี๋ยวเหลือห้าคนค่อยว่ากันแล้วกันเอาคนนี้ออกครับ ใครวะ
ว้าว
ใครอ่ะ
มันนี่
มันนี่ครับเอาคนนี้ออกครับ ใครอ่ะ ใครอ่ะเมื่อกี้
ลิเบรัสฮันโซ
โอ้ลุงเต้เอาคนนี้ออกครับ
ตุ๊บ
ใครอ่ะ
ใครวะไม่ทัน
ใครใครใคร
ไม่ทันเหมือนกัน เฉียวยาครับ
เคียวยะนะฮะเคียวยะนะฮะสองคนนี้แฟนกัน
เฮ้ยอย่ากระโดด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 
คนแรกครับ คนแรกจะได้ หนึ่งหมื่น
อย่าย่อตัวดิเออ
เอสจี นะครับคนแรกจะได้ หนึ่งหมื่น เอส จี นะครับ เอาละครับ ปึ๊บ ใคร
จิ๊กซอว์ฮะ
จิ๊กซอว์ครับใจใจนะฮะ ใจเดี๋ยวให้ตั้งใจก่อน
แป๊บนึงนะ
นะอย่างนี้ไม่เห็นแมปไม่เห็น คีป จิ๊กซอว์ หนึ่งหมื่น โอเค
โอเคครับ
อ่ะนะ ต่อไม่เห็นนะไม่เห็นยังไม่เห็นนะ คนต่อมา
เฮ้ยอย่าย่อตัวดิอย่าย่อตัวดิ
คนต่อมาจะได้ ห้าหมื่น เอส จี นะครับ ปึ๊บ ใครอะ
คุณแบงค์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 
ใครใคร คุณแบงค์ใช่ไหม คุณแบงค์นะ เฮ้ย คนต่อไปได้แสนหนึ่งครับ
เย็ดเคเพิ่มเรื่อยๆ
นะฮะ เอาคนนี้แล้วกัน
เกมสองศูนย์สาม
เกมสองศูนย์สาม
สองสามศูนย์หกสี่สาม
เกม
มาแล้วครับใครจะเป็นผู้โชคดีระหว่างฟิชฟิชกับเฟรชซ่าเดอะเดทนะฮะ
คนต่อไป จะได้สปองนะฮะแล้วคนสุดท้ายจะได้อาวุธ
ยัดเค
เอ้ยไม่ใช่อาวุธดิได้ต้องต้องเรียกว่าอาวุธไม่ได้เดี๋ยวมันจะตรงตัวขึ้นไปได้ของสุดยอดหนึ่งอันนะครับ
เย
อ่าอาวุธก็ได้อ่ะไหนๆก็เผยแล้วอาวุธก็อาวุธเออ
้
นะฮะแต่คนต่อไปจะได้สปองนะครับ เซิร์ฟหลอกแดกเราแจกหนักอยู่แล้วนะฮะ
นะครับ
ยังไงเราต้องแจกหนักนะฮะ ให้ได้กันนะครับเอาคนนี้แล้วกันสปองนะครับ ฟึบ
ฟิสฟิส
ใครนะ
ฟิสฟิสเตสปองครับ F I Z Z
F I Z Z โอเคได้สปองนะครับ อ่าและคนสุดท้ายนะครับที่จะได้อาวุธขั้นเทพนะฮะ
พี่สด พี่สดเลย
สุดยอดนะฮะ เข้าไปนะครับ เอาไปเลยฮะ
โอเค
Wooden Sword หนึ่งอันครับ ยินดีด้วยฮะ ยินดีด้วยนะครับ โอ้โหเป็นผู้โชค
The best weapon
ดีของเราวันนี้จริงๆนะฮะ
ever นะฮะ
เออ
เก็บเก็บไว้ดีๆนะครับ อันตรายนะ
ครับ
อนุภาคแรงสูงนะครับ
อานุภาพแรงสูงมากนะฮะระวังนะครับ อ่าขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีในวันนี้ด้วยนะครับก็ ขอให้มีความสุขนะฮะกับอาวุธระดับเทพอย่างนั้นนะครับอ่ะเอาไปตีซอมบี้นี่ซอมบี้เจ็บเลยนะฮะระวังนะฮะ
ผมนี่อยากจะ ผมนี่อยากจะร้องไห้
เออโอเคฮะแล้ววันนี้ครับ ผมขอลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบาย
บายเจ้